สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเลาะหนทางครับ คลิปใดก็มีแต่หนทางนะครับ ผมกำลังขับรถอยู่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศดีครับยามมื้อเช้า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านทางไต้หวันเนาะ รายงานสดทางไต้หวันพี่น้อง เขาเจ้ากำลังงาม เสียงก็สิรบกวนแหน่เด้อครับ เสียงมอไซค์ เสียงล้อ เสียงยาง เสียงแทรกมาก ขออภัยครับพี่น้อง อยากจับกล้องให้อยู่ดอก มันขับรถมันอันตรายครับ แต่ว่าก็เลยตั้งใส่นำขีบไว้นะ ให้เบิ่งแต่หนทาง ลงคลิปยาวเพิ่นว่า AI เพิ่นว่าคลิปยาวเพิ่นว่า จัดให้เพิ่นตั๊ว คลิปใดก็จัดให้เพิ่นตั๊ว เฮ็ดตามใจเพิ่นตั๊ว บ่เฮ็ดตามใจเพิ่นงอนนะ งอนแล้วบ่ไปดันคลิปให้เฮา บ่ไปแชร์คลิปให้เฮา บ่ไปเปิดการมองเห็นให้เฮา เพิ่นยังเพิ่นงอนมา เฮ็ดตามใจเพิ่น
โรงงาน ทางไป มาเขา
ผ่านแล้ว ถ้ายังบ่ผ่านอยู่เดือนเดียวเซาครับพี่น้อง อย่าไปแคร์มันพี่น้อง ว่านี่เข้าไปฟังเขาเจ้าเว้าเรื่องอันนี้แหละครับ เรื่องคลิปนี่แหละ เรื่องคลิปแล้วก็คลิปเรียวครับ บางคนเฮ็ดมาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วยังบ่ผ่านเพิ่นว่า เก็บเวลาก็เก็บยากแท้เพิ่นว่านะ อันนี้ <coughs> ก็เลยแนะนำว่าให้ลงคลิปยาวครับ คลิปยาว 3 นาที 4 นาทีนะครับ ผู้เพิ่นมาแนะนำผมนี่ เพิ่นบอกเพิ่นเดือนหนึ่งเพิ่นจะไลฟ์สดอยู่เทื่อหนึ่งครับ แต่เพิ่นลงคลิปยาวหลาย เพิ่นลงกันคลิปเรียวนำ คลิปยาวก็เก็บเวลาได้กันเด้อพี่น้องเด้อ ถึงคนสิบ่เบิ่งหลายก็เก็บเวลาได้คือกัน ส่ำๆ กันก็ไลฟ์สดครับ บางเทื่อไลฟ์สดเวลาขึ้นหน่อยกว่าคลิปยาวพร้อม มื้อนั้นผมไลฟ์สด 2 มื้อพี่น้อง 2 ชั่วโมงขึ้น 40 โอ้ย มันเป็นตามันอยู่บ่พี่น้องว่า แต่ว่าพี่อันที่เพิ่นนั่นผมเข้าไปฟังอะ เพิ่นผ่านแล้วพี่น้อง ที่มาบอกให้ฟังคือเพิ่นผ่านแล้วเด้นี่ แม่นว่าเอาโน่โน่โน่เนียมๆ มาบอกกันฟังเลยครับนี่ นี่เรื่องจริงนะครับ เราสิลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งภายในเดือนหนึ่งนะครับ ผมสิลองเฮ็ดเดือนหนึ่ง ถ้าบ่ไปหน้ามาหลังก็คือหยุดครับ หยุดไปส่ำนั้นครับ ถ้าผ่านสู้ต่อครับพี่น้อง ตอนนี้ผมยังบ่ทันผ่านอิหยังดอก เฮ็ดมาเดือนกว่าแล้ว เฮ็ดเวลาขึ้นช้ากว่าเขา ขนาดไลฟ์ซุมื้อเด้พี่น้อง แนวไลฟ์สดมีคนเข้าไปเบิ่งเฮาทีละคนสองคนสามคนนี่แหละพี่น้อง จั่งใด๋สิไปหน้ามาหลังได้ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ไปติดตามคลิปต่อไปเด้อ สวัสดีครับ